วันนี้นะครับ นักการเมืองได้ไปแก้กฎหมายประชามติ ซึ่งเมื่อก่อนจะต้องลงประชามติ2ชั้น นั่นก็คือชั้นแรก จะต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินครึ่งของผู้มีสิทธิ์นะครับ วันนี้ผู้มีสิทธิ์มีทั้งสิ้น52ล้านคน ก็แสดงว่าถ้าจะลงประชามติจะต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์26ล้านคนขึ้น แต่ เขาไปแก้ ให้เหลือเพียงแค่ชั้นเดียว ว่า วันนี้ ผู้มีสิทธิ์52ล้านคน จะมาลงประชามติกี่คนก็ได้ และขอให้เสียงข้างมาก ลงประชามติ เห็นด้วยการที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็สามารถทำได้ ซึ่งนั่นเป็นการเหยียบย่ำและทำลายจิตใจของประชาชน ผ่านการแก้กฎหมายประชามติ ดังนั้นนะครับ วันนี้ เราคนไทยโดยเฉพาะพี่น้อง16ล้านคน จะต้องลุกขึ้นปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อย่าให้นักการเมืองที่เลวร้าย ซึ่งมีหน้าที่ที่ควรจะต้องทำไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน เศรษฐกิจกำลังตกต่ำสถานการณ์โลกกำลังย่ำแย่ แต่คิดจะแก้ รัฐธรรมนูญเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ